สบายดีพี่น้อง สบายดียามบ่ายพี่น้องเอ้ย พาน้องคิดมาหาหมออีกแหละ เมื่อยบ่สบาย
เมื่อยเป็นอะไรเหรอ
เมื่อยหันใจบ่
เจ็บหัวบ่ หน้าคือเบ่งแท้ซะ
ไข้นำบ่
น้อยนึง มันบ่อยากกินข้าวบ่ มันเป็นจั่งใด
มันกินบ่แซ่บนะข้าวน่ะ เออ กินจบๆ เจ็บๆ แม่น เฮากินข้าวบ่แซ่บมาแล้ว ว่ามัน มาหั่นก็กินขนมกินหน้าไป ขะจอกขะจีไป หั่นก็กินกับหมากม่วง มื้อนั้นแม่ไปปากช่องซื้อหมากนัด กินกับหมากนัด เฮาบ่อยากฮอดข้าว เป็นซี้นเป็นปลาแฮงแล้ว แบบมันสิเพลียๆ นะเนาะ ไอ้หมันเนาะ
เมื่อย เจ็บหัวเจ็บนิดนึงเหรอ คอบ่ได้เจ็บนำบ่
มันไข้หั้นแหละ หนักหัวไข้หั้นแหละ อันนี้สิไปหลิ้นสงกรานต์คือเอื้อยนะ โอ้ย แฮงสิเต็ก อันนี้บ่ได้ไปจักมื้อหลิ้นสงกรานต์น่ะ ได้เผาสวน <laughs> เขาไปเผาสวน 3 มื้อ เอื้อยน่ะมันจะไปเอื้อยน่ะ น้องก็บ่ไป ว่ามันฮ้อน มันฮ้อนมันแดดแล้วขี้ง้อไป บ่ไป น้องคิดเจ็บดากอีกแล้ว
แว่นเป็นยังไง
วิตามินบ่
เจ็บหัวน่ะเจ็บหน่อยหนึ่งบ่เหรอ
วิ แล้วก็
ก็เลยมานักตึกสึกแม่นบ่
<laughs> ก็จะว่าเจ็บก็บ่เจ็บหนักหัวมันตึกสึกแล้วมันแบบมันบ่ม่วนเนาะมันไข้ ไข้บ่ไข้ยามร้อนโอ้ย เย็บไปหนึ่งดอก
ไล่งัวตากแดด
ฮะ
ไล่งัวตากแดด
ไล่งัวตากแดด <laughs> ให้เพิ่นเผาสวนสามมื้อเด้ <laughs> ไล่งัวตากแดด
แดด
<laughs> แดดก็แดดอีหลีเหรอ งัวก็ได้งัวอีหลีเหรองัวก็ <laughs> เผายามกลางเว็นน่ะ ว่ายามกลางคืนมาบัดงัวก็ป่าไปกินจนนอนค่ะ
เจ็บอยู่ในหนึ่ง
เจ็บหน่อยหนึ่ง
ป้าซื้อมา 2,000
มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง สบายดีอีกรอบ
สบายดีพี่น้อง
มาฮอดเฮือนแล้ว มาฮอดเฮือนแล้ว มาแต่พาน้องคิดไปเฮียนแพทย์พี่น้องเอ้ย เฮียนแพทย์ก็เจ็บดากไปสองดอก น้องคิดนะ เจ็บดากไปสองดอกแล้วก็เบิด 250,000 250,000 กีบ
เป่งลงมันบ่
มันเบิดตัวหนึ่งแล้วเนาะ จักมันแวบแบบใด เขาเป่ง เขาเปิดออก เขาเปิดออก ตัวลุ่ม เขาไขอันนี้หม่องเขาสูบลม เขาอัดเป่งไว้ แล้วไงปะง่างอยู่ เออ คันเขาบ่ไขออกมันคือสิออกวะ คือเขาเต็งบ่วะ
ใช่เลย เขาเต็ง
โซ่ อย่าลงน้ำเด้อลูกเด้
ซอยมันในป้าเสือจะไปยิง
อย่าลงน้ำเด้อลูกเด้อ อย่าลงน้ำเด้อ มันฮ้อนเด้
รถแดง
หัวแดง
ตัวยิง
อย่าอาบน้ำเด้อลูกเด้อ อย่าไปอาบน้ำเด้อลูกเด้อ อย่าไปอาบน้ำเด้อ มันฮ้อนเด้อ เข้าใจแล้ว เออ บ่อาบ มื้อแลงจั่งอาบ เออ มื้อแลงจั่งอาบ มันหนาว
เฮาน่ะดำปานถ่านมันอยู่บ้าน เปิดหมอ โอ้ ฮู้จักแล้วครับ
ตัวอยู่ในกระซ้ำอยู่ในเทิงอะเด้บ่ เอามาไป
เฮา
แตง
เฮามาเบียร์เศร้าแล้ว
นั่น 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 โชคน้อย เราเนาะ เลาะแล้วบาดนี้ โชคน้อยอยากลงน้ำ ลูกเอ้ย บ่ลงเด้อลูกเด้อ มันฮ้อนเด้อ ขอให้พ่อตาจับเอาได้
น้ำคอลลาเจนกับน้ำกระท่อมคนละอันกัน
แปด
หากินไปแนวนั้นแหละ มันจั่งบ่มี
ใส่ถุงละจักหมาก
12
12
น่ะ มึงแน่น่ะ มึงแน่ลูกเพิ่นน่ะ
หากินไปแนวนั้นแหละ
เวียนน้ำไปเวียนน้ำมาเด้อ ลูกเพิ่นน่ะเด้อ
แม่ตาใส่ถุงพี่น้องเอ้ย ยังบ่แล้วอยู่ จับใส่ไวๆ เอ้า
โอ้ย
คูณเฮือน เบิ่ง แนว
ตาอุ้มแม่
สิอุ้มก็บ่ให้อุ้ม
ไปนั่งค่ะ เอาไป
นั่งลงลูกหล่า นั่งลง
เอาไปไว้ให้แม่ เอาไม้ให้มาไผ
หลานสาวก็ดื้อขนาดพี่น้องเอ้ย
ไปลูก ไปไว้ ไปไว้ ป้าลุงสิให้ได้นี่
เบิ่ง สิจับไปขอนแก่นนั่นนี่เบิ่ง
เออ บ่ตาจับโลด จับไปโลด
มันดื้อดีมาก
เอาบักคิดใหม่ ไว้ก็
เอาหลานมา
ตั้งทงลุด ไว้ก็มีแต่เป็นเมื่อย ตั้งทงลุด เมื่อย
ใส่แม่ไหน
เอามาหน่อย
ยัดถุงนี่
ยัดถุงมาเลยเนาะ
เขามาปลูกพญาใส่แล้ว ว่าเมืองลาวเฮา
เปิดสิแล้วพี่น้องเอ้ย หากะมาฮอดแล้วก็จอดรถแล้วก็ลิ้วใส่เลยนี่
ล้าง
น้องคิด
น้อยมา น้องคิด
ก็บ่สบาย
มา มา มา
กระเพาะขึ้นไข้
หนึ่ง สอง สาม
เออ นั่นแหละ นี่ก็หาเบิดโลก
เอาฮะ
โอ้โห
เอาพยาธิมาใส่เฮา ผู้เป็นเปี้ยเป็นลอยก็มี ผู้ก็ลอยบ่ละแขน
เอา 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 โดด โดด โดด
15
เขาเมื่อย เขาก็แนวอยากกิน แนวบ่อยากก็กินบ่ได้ กินลงไปก็อยากหา
เจ๊ก แล้วเกิดไหมลูก
นี่คือว่าปีนี้ต่างที่กายแล้ว มันก็โทรอยู่
ใส่ถุงน้ำบ่เว้นเลย จักสิใส่
เอา เอาลงมาหน่อยแม่หน่อย ตัวในเครื่องน่ะ
แล้วนายเอามาให้แม่ในถุง
ตู้เย็น
เออ ใน
ลูกชายบ่ได้โทรเอา
กะละมังในตู้เย็น
ลูกชายบ่ได้โทรเอาเงินแม่บอก มันแน่ มันโทรหลายจนอาทิตย์เลยวันกับผัวอีก
หนักได้นี่ เป็นโลได้
ทำงานก็สิกุ้มหาลูกบ่ได้หยัง
แล้วก็โลกว่า
ผัวเขาก็สิเว้า
บ่ตาไปเก็บให้แม่แท้เช้าๆ
ทำงานคือกัน
ทีแรกก็สิเมือตักบาตรนะ
กับแม่
บ่ได้เมือจ้อย ต้องไปเก็บหมากแตงแทน เก็บแตงผู้เดียว
มึงซื้อส่งหาพ่อบ่พ่อใหม่บ่
หนูน้อยหนูน้อยบ่ดื้อเด้อลูกเด้อ มาพักผ่อนใกล้สิฮอดมื้อกลับเลยพี่น้อย มื้ออื่นก็กลับขอนแก่นแล้ว
นี่ก็ไม่แล้วกระตุกหนัก
ไว้คือหยังในวันพักผ่อน
เอาเดียว
เอาเดียวฮอดมื้อ
เอา
น่าจะหมื่นหาหกหมื่น
ตัวดีก็
ที่หนึ่ง
คนก็ว่า
11 10 11 12 13 14
ตัวบ่ดีเพิ่นก็บ่ว่า
16 7มื้อ7มื้อ 16มื้อนี้
แล้วก็ขึ้นไปป่ากินกับเขา ม่วง โอ้ย สุกแล้วมันหักสุกละหน่วยละซองนี่ อันนี้บางม่วงอีมันเอาให้ มาแต่แพ้
หมักหมูอร่อยมากเลย
คันบ่อยากก็ให้กินจะคำจะสองเขาอยากให้มันห้องไข่มึง มันบ่มีหยังในไข่นะคุณมันเป็นไป ที่คิดนี่แหละไปหาหมอหากมานี่หมด250,000พุ่น กระเพาะขึ้น
พอขึ้นไข่
ทั้งไข่ทั้งกระเพาะขึ้น
มันบ่อยาก 4 6 8 10 2
บ่อยากก็อดเอากูนี่กูบ่อยากกูยังอดกิน
เขาบ่หักแล้วกินข้าวบ่แซ่บ
4 15
13 33
33หมดรวมหมด
บ่แม่น38เนาะ
แม่มันแค่บอกมึงยังบ่พังใช่ไหมมึงสิไปพังเขาหรือบ่ใช่ไหม
2
บ่ไปแต่กินข้าวบ่
จักได้จักถุงเนาะ
25
สมาเสือทอง
2 14 15 35ถุง
35เออว่าอยู่
ฮะ
เป็นเขากินหมดแล้ว
8 10 2 4 15
15ใส่ต้น25 40
ม่วงอัน
40 40ถุงพอดี
แม่อันนี้สิไปให้ อันนี้สิไปให้อัน
อันนี้สิเอาไปแจกให้
แม่
กินสม
เขาป้าลุง
สายแล้วก็ อันเคยหลาแล้วก็น้องแคท สาวซุยพ่อใหญ่พาย ขอขอบคุณขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีหลายๆ
คุณผู้ใหญ่ใจดีหลายเด้อที่
เนาะ
แม่นที่ซัพพอร์ตซื้อแตงกวาซ่วยเนาะ
แม่นซื้อแตง
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ส่งแล้วพาน้องคิดมาแต่หาหมอแล้วก็มาจัดใส่
ดีมีแฮงโชคหมานร่ำรวยร่ำรวย
เพราะยามมันค่ำมันมืด ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ปีใหม่นี่ก็ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรง หาเงินหาคำก็ขอให้โชคให้หมานเด้อ
ค้าขายหงายมือเนาะ เฮ็ดกิจการงานหยังก็ขอให้ราบรื่นเด้
สาธุ
อ ขอให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา ซ่อยแม่ต้าซื้อหมากแตงเนาะ แม่ต้าก็อันหนึ่งก็ขอให้ได้คืนร้อยเท่าพันเท่าเด้อ ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยร่ำรวย ลาเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง
กดแชร์ช่องน้องพาโชค
แม่ต้า ช่องน้องพาโชคแน่เด้อ
ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เด้อ
สบายดี